เนี่ยครับลายไม้สนนะผมว่ามันสวยมากนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม้ประสานก็ตามนะครับไม่ใช่ไม้แผ่นเดียวแต่มันก็เป็นไม้แท้นะครับสวยงามดีนะครับจับแล้วก็แบบลื่นละมุนดีเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคเราไปต่อกับ ชิ้นอื่นกันนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้เนี่ยคลิปเราจะมาทำการประกอบนะครับประกอบเจ้าตัวนี้เลยครับเป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับแต่ว่าผมอาจจะเอาโต๊ะตัวนี้มาทำเป็นโต๊ะทำงานแทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อไอ้พวกโต๊ะที่เป็น โต๊ะวางปรินเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นโต๊ะข้างๆกันนะครับก็เลยคิดดูว่าเอ๊ะผมจะเอาโต๊ะกินข้าวนะครับมาทำโต๊ะทำงานดีกว่า เหตุผลนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงเอาไอ้เจ้าโต๊ะกินข้าวตัวนี้มาทำเป็นโต๊ะทำงานนะครับ ครับก็เดี๋ยว เริ่มต้นนะครับผมจะเริ่มต้นจากการประกอบกันก่อนนะครับแล้วก็จะ unbox นะครับให้ดูว่า ไอ้เจ้าชิ้นส่วนของ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นโต๊ะ เลอแฮมนะครับ เลอแฮม เนี่ยครับมันก็จะมีทั้งหมดสองกล่องนะครับแพ็กเกจของมันนะครับก็ จะมีเจ้ากล่องนี้นะครับเป็นกล่องบนนะครับแล้วก็ จะมี อีกตัวนึงนะครับก็คือเป็น ตัวนี้จะเป็นตัว top ด้านบนของมันนะครับเป็น เนี่ยครับรหัสนะครับถ้าเกิดว่าใครจะไป ไปซื้อที่อิเกียเลยนะครับก็คือตัวนี้ครับ สามศูนย์สี่จุดสี่สี่สองจุดห้าหนึ่ง นะครับ โอเคเนี่ยครับมันก็จะมีสองกล่องนะครับแบบนี้ก็คือกล่องหมายเลขหนึ่งนะครับแล้วก็ กล่องหมายเลขสองนะครับตัวนี้ นี่นะครับโอเค ชุดนี้จะเป็นชุดที่เป็น top แล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดที่เป็นขากับ support นะครับเดี๋ยวเราจะแกะดูกันนะครับ มาเริ่มต้นนะครับก็เราก็เริ่มมาจากตัวคู่มือก่อนนะครับนี่เขาจะให้มาแบบ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็วิธีการประกอบนะครับต่างๆมีน็อตสกรู แล้วก็ตัว support ตรงมุมต่างๆนะครับมี น็อตเกลียวแหวนต่างๆนะครับผมดูแล้วก็ผมสงสัยจะต้องใช้เวลา ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่ไม่ได้ประกอบแบบเป็นมืออาชีพนะครับซื้อของอิเกียเป็น เป็นมืออาชีพนะครับนี่ก็จะ บอกอีกนะครับเนี่ยมันจะบอกค่อนข้างละเอียดนะครับหน้าสี่มาหน้าห้าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ชิ้นส่วนผมว่าค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเลย มาหน้าหกกับหน้าเจ็ดครับก็เริ่มที่จะประกอบมุมแบบนี้แล้ว โอเค แล้วก็เริ่มประกอบขา อ๋อหมดละก็มีทั้งหมดเจ็ดหน้าครับ มีทั้งหมดเจ็ดหน้าโอเคเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันนะครับ มา นี่เราดูของข้างในกันนะครับกล่องเล็ก เราดูกล่องเล็กกันก่อนนะครับเปิดมาปุ๊บนี่ ก็จะเป็นนี่นะครับ เป็นคาน เป็นคานนะครับ ด้านหนึ่งแล้วก็ นะครับสิ่งที่ผมชอบก็คือว่ามันเป็นไม้ไม้สนนะครับไม้สนที่มันไม่ค่อยมีในเมืองไทยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ด้านหนึ่งเป็นด้านสีเป็นสีขาวครับก็ทำมาสวยทีเดียว สำหรับใครที่จะแต่งบ้านที่เป็นแนวโทนขาวนะครับ ก็ตัวนี้มันก็จะเหมาะเลยนะครับ แล้วก็ขา ขาสี่ขาของมันนะครับ ส่วนคานตัวนี้ก็จะเป็นคานเล็กกับคานใหญ่ ตัวนี้เป็นคานใหญ่ คานใหญ่นะครับสีขาว เป็นคือก็คือคานด้านยาวนี่แหละครับแล้วก็คานด้านกว้างนะครับ ด้านสูงก็จะเป็นขาของมันแบบนี้นะครับ วัสดุงานนะครับที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำมาดีทีเดียวนะครับเนี่ย ดูดีทีเดียวนะครับก็ โอเคอันนี้เป็น กล่องที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกัน โอเค ครับแล้วนอกจากนี้นะครับก็จะมีกล่องเล็กอีกกล่องหนึ่งนะครับกล่องนี้ ดูว่ามีอะไรบ้างครับ อ่ะเจ้ากล่องนี้มันก็จะมี ส่วนประกอบทั้งหมดนะครับเนี่ย มีให้ในนี้เลยนะครับ โอเคเราจะเริ่ม เริ่มประกอบกันนะครับ โอเคแต่ทีนี้ก่อนจะประกอบก็เดี๋ยวต้องแกะไอ้กล่องที่เป็นกล่องตัวนี้ก่อนนะครับกล่อง เบอร์สองก่อนนะครับ เบอร์สองหรือเปล่าอ่าถูกต้องครับเป็นกล่องเบอร์สองต้องแกะกล่องเบอร์สองกันก่อนนะครับ unpack ออกมาดูโอเค แกะกันเลยตัวนี้ก็จะเป็นกล่องของตัวด้านบนนะครับที่เป็น top ด้านบนที่เป็นไม้สนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเนาะโอเค ครับมาครับตอนนี้เราก็แกะกล่องที่เป็นตัว top ออกมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีคู่มือมาให้แบบนี้นะครับมันก็จะบอกว่า เราจะต้องแบบเอาวางลงไปนะแล้วก็เอาคานนะครับใส่ลงไปสี่ด้านนะครับคานคานสั้นกับคานยาวแล้วก็เอาเสาเนี่ยมาวางด้านบนนะครับดังนั้นเนี่ยการประกอบก็คือเราต้องเอาแผ่นนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูแผ่นนี้ นี่ครับเป็นแผ่นไม้ ไม้สนนะครับ ที่แบบสวยงามมากเลยอะผม เหตุเหตุผลที่แบบเอาโต๊ะกินข้าวมาทำเป็นโต๊ะทำงานนะเพราะว่านี่เลยครับ ที่ผมบอกนะครับคือว่าไม้ผมเนี่ยครับลายไม้สนนะผมว่ามันสวยมากนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม้ประสานก็ตามนะครับไม่ใช่ไม้แผ่นเดียวแต่มันก็เป็นไม้แท้นะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับนี่ ดูนะครับ เนี่ยก็เลยเป็นเหตุนะครับคือไอตัวไม้สนที่มันเป็นโต๊ะ ทำงานเลยครับของ IKEA มันก็มีรุ่นอื่นด้วยนะครับแต่ทีนี้มันเป็นรุ่นที่มันมีลิ้นชักมี ด้วยราคาด้วยอะไรต่างๆนะครับนานานะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็คิดว่าตัวนี้แหละน่าจะเหมาะสมกับผมมากๆเลยนะครับ ด้านด้านด้านกว้างเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบกว้างเยอะหน่อยนะครับกว้างกว่าโต๊ะทำงานทั่วไปเนาะ โอเค นี่ครับ เรียบสวยผิวงานดูดีมากนะครับสำหรับราคานะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผมว่ามันค่อนข้างคุ้มมากทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเริ่มประกอบกันนะครับ มา ขั้นแรกนะครับเราก็มาทำการเอาไอ้เจ้าตัว support ที่เป็นแกนโลหะตัวนี้ครับที่ไปจะยึดมุมทั้งสี่ด้านนะครับเอามา นี่ ติดสกรูลงไปแบบนี้ก่อน นี่ก็แบบนี้ ครับรุ่นที่ผมเอามานะครับมันจะเป็นสีขาว ถ้าเป็นสีขาวแล้วนั้นก็ให้สีขาวเนี่ยออกอยู่ด้านนอกนะครับมันก็จริงๆมันจะมีรูบังคับแล้วแหละไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่แบบ เอาไว้เป็นตัวบอกว่าไอ้ไอ้ตัว อ่าล็อกเกอร์จุดเนี้ยครับมันจะต้องอยู่ที่ หลุมของไม้ทั้งสอง ทั้งสองหลุมนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกับ ชิ้นอื่นกันนะครับตอนนี้เราก็ประกอบคานทั้งสี่เรียบร้อยนะครับนี่เราก็จะยึดด้วยตัวยึดที่เป็นเหล็กอันนี้หนึ่งอัน สองอันนะครับ สามอันแล้วก็สี่อันแบบนี้ เราก็มาวางทาบลงไปนะครับที่ตรงนี้แล้วก็เราจะยึดน็อตตรงนี้เจาะแล้วก็ต่อขาขึ้นมาอีกทีหนึ่งโอเคลุยต่อเลย
ใส่เข้าไป
ก็จะมีเหล็ก ท่อนเหล็กแบบนี้นะครับนี่ สังเกตว่าให้เอารอยบากไว้ด้านบนแบบนี้แล้วก็ เอาน็อต ที่เป็นเกลียวแบบนี้ใส่ลงไปแล้วหมุนให้สุดนะครับนี่ หมุนให้สุดเลยถ้าหมุนด้วยมือไม่ต้องใช้ ครีมเด็ดขาดห้ามใช้ครีมว่า มันเกลียวเนี่ยมันจะพังเนาะ เราเสร็จแล้วก็ เอามาใส่แบบนี้ครับ แบบนี้ลงไป มันก็จะมายึดแบบนี้ แล้วเราก็เอาตัว น็อตกับแหวนตัวเมีย แบบนี้ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ขันให้แน่นเนี่ยก็ทำทั้งหมดสี่ด้านเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกเป็นยังไงครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็จะได้ โต๊ะ ที่ประกอบ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นสีขาวที่ ตัว ขากับตัวคานแล้วก็ ด้านบนก็เป็นไม้สนก็สวยงามดีนะครับสิ่งที่ผมชอบก็คือว่าผิวของ เจ้า ไม้เนี่ยครับผิวของเจ้าไม้สนเนี่ยที่มันแบบ สวยงามดีนะครับจับแล้วก็แบบลื่นละมุนดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับ งานหนักๆหรือว่าแบบงานขูดเขียนนะครับ โอเคครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าอันนี้คือรูนะครับจริงๆแล้วไอ้เจ้า แพ็คเนี้ยครับ แพ็คของอิเกียตัวเนี้ยเขาต้องการที่จะให้ฝั่งเนี้ยครับเป็นฝั่งที่เป็นที่อยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างโต๊ะ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ทีเนี้ยผมเห็นแล้วผมผมเทียบสองฝั่งแล้วก็คือฝั่งเนี้ยมันฝั่งที่แบบไม้มันลายมันสวยกว่านะครับเนี่ย พวกลายไม้ต่างๆเนี่ยมันสวยกว่ากันเยอะเลย ผมก็เลยตัดสินใจนะครับว่าเอาด้านที่มันไม่มีรูครับอีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่มีรูเนาะแต่ฝั่งนี้มีรู ผมเอาด้านรูขึ้นแทนนะครับซึ่งก็อาจจะผิดปกติไปหน่อยนะครับ <laughs> แต่ผมว่ามันฝั่งนี้มันสวยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา ไอ้จุกไม้ตัวนี้ครับอุดเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวตัดออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะแบบ ขัดกระดาษทรายตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ประสานกับพวกกาวลาเท็กซ์ก็ อุดรูก็ได้นะครับนี้มันก็จะแบบเออไม่เห็นว่ามันเป็นรูแล้วนี่ครับมันจะมี สองรูนี้ซึ่งมันจะไว้แบบใส่ปุ๊บแล้วก็ยึดกับตัวคานด้านล่างนะครับที่จะแบบ มาร์กจุดให้มันแบบเป๊ะนะครับเวลาที่เราขันน็อตลงไปนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็จะจบนะครับเท่านี้แล้วนะครับขอบคุณที่แวะเข้ามาชมกันนะครับแล้วก็ สวัสดีนะครับขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ กด subscribe ติดตามให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดี